ระบบสุขภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม และเรื่องของระบาดวิทยา สิ่งนี้เป็นเป็นภารกิจที่สถาบันการศึกษาทางด้านสาธารณสุขต้องตระหนักและก็ต้องรับรู้ในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมพร้อมในการที่จะต้องรับกับการเปลี่ยนแปลง มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยมีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น เราเรียกว่าการประชุมวิชาการนานาชาติสาธารณสุขศาสตร์ประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการ Leader Talk วันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้มีโอกาสพูดคุยเล่าเรื่องกิจกรรมต่างๆของคณะผ่านทางรายการ Leader Talk ให้ท่านได้รับทราบนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบ ของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็น ห้าสิบ ปีแห่งการอุทิศเพื่อสังคม ในขณะเดียวกันก็เป็นปีที่ สามสิบหก ของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเช่นเดียวกันนะครับ คณะสาธารณสุขศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นคณะ ที่ตั้งเป็นทางด้านสาธารณสุขเป็นแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นคณะที่สองรองมาจาก มหิดลนะครับจากคณะศาสตร์มหิดลเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา สามสิบหก ปีที่ ผ่านมานะพวกเราก็ทำ พันธกิจของสถาบันการศึกษาทางด้านสาธารณสุขศาสตร์ก็คือการเรียนการสอน การวิจัยการบริการวิชาการรวมทั้งการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับตลอดมาเพราะฉะนั้นเราเอง โดยที่เป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์ก็มีสมรรถนะหลักของเราก็คือเรามีความเชี่ยวชาญด้านชุมชน และ การวิจัย แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับใน ปีหน้าที่จะถึงนี้ก็คือ เป็นปีที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียน แล้วเราก็คงจะประจักษ์ชัดกันว่าความเป็นอาเซียนความเป็นภูมิภาคต่างๆพวกนี้ มันไม่มีพรมแดนมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะในเรื่องของ สุขภาพนะเพราะว่าผู้คนจะต้องมีการ มาทำงาน เคลื่อนย้ายแรงงานไปที่โน่นที่นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เราก็จะเห็นได้ว่า ระบบสุขภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับทั้งทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม และเรื่องของระบาดวิทยาอย่างเช่นที่เราเห็นว่ามีเรื่องของ อีโบลาก่อนอีโบลาก็มีเรื่องของโรคซาร์นะครับซึ่งกระทบกันไปหมดในทั่วโลกนะครับปัจจุบันนี้อีโบลาก็ยังเป็นปัญหาที่ยังไม่ไม่จบนะครับถึงแม้จะมีอาจจะพบยาที่จะทำวัคซีนบ้างก็ยังยังไม่สามารถดำเนินการได้จนว่าเรามีวัคซีนแล้วอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเกิดในดินแดนแห่งหนึ่งแล้วมันก็ระบาดไปอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็วนั้นระบาดที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือ การเกิดขึ้น ของโรคติดต่ออุบัติใหม่หรืออุบัติซ้ำวัณโรคก็กลับมาอีกอย่างนี้ครับความชุกที่เพิ่มขึ้นของโรคไม่ติดต่อนะครับเช่นเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง ซึ่งอันนี้ก็สัมพันธ์กับ สุขภาพนะสัมพันธ์กับพฤติกรรมทางด้านสุขภาพพฤติกรรมการบริโภคการใช้ชีวิตเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆพวกนี้ นอกจากนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นของของโรคที่เกิดจากอุบัติเหตุโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยครับมะเร็งกับอุบัติเหตุจะถูกกล่าวถึงว่าสลับที่กันอยู่เรื่อยว่าใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นที่สองซึ่งเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนะครับตรงนี้แล้วก็เราก็ยังมีภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอีกนะครับ ระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากก็คือระบบทางด้าน สุขภาพและสังคมอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเป็นภารกิจที่ สถาบันการศึกษาทางด้านสาธารณสุขต้อง ตระหนักและก็ต้อง รับรู้ ในในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมพร้อมในการที่จะต้องรับกับการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งเตรียมไปล่วงหน้าว่าเราจะรับกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าคณะศึกษาก็มี พันธกิจหลักๆอย่างนั้นนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัย ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าในวาระ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือห้าสิบปีมขสามสิบหกปีของคณะศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับคณะศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยมีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น เราเรียกว่าการประชุมวิชาการนานาชาติสาธารณสุขศาสตร์ ประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับครั้งที่หกนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า The Sixth International Conference on Public Health Among Greater Mekong Sub-Region Countries นะครับปีนี้เรามีหัวข้อ Health Service System for a Borderless Community นะ ต้องขอกล่าวก่อนว่าการประชุมวิชาการนานาชาติหรือเราเรียกว่า จี เอ็ม เอส เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะก็เป็นมาเริ่มจากที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยนะครับโดย คณบดีท่านก่อนนะครับอาจารย์พิษณุได้ ร่วมกับ คณบดีในมหาลัยใน มาเลเวของเวียดนามแล้วก็ ของลาวนะครับได้ จัดประชุมวิชาการครั้งแรกขึ้นที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้นเราก็มีการประชุมทุกปีนะครับปีต่อมาก็ไปที่ ประเทศเวียดนามนะที่เวแล้วก็ไปที่ครั้งที่สามก็ไปที่เวียงจันทร์ครั้งที่สี่เนี่ยก็มี ประเทศ หรือมหาวิทยาลัยในในอนุภูมิภาคเพิ่มขึ้นก็คือจากคุนหมิงเราก็จัดที่คุนหมิง มีจำนวนของสมาชิกเพิ่มมากขึ้น ครั้งที่ห้าเมื่อปีที่แล้วเราก็ไปที่ประเทศเมียนมานะที่ย่างกุ้ง ครั้งนั้นก็มีประชาชนเข้าร่วมมากมีนักศึกษานักวิชาการมากและถือเป็นการเปิดประเทศครั้งแรกของของ ทางด้านวิชาการกลับมาใหม่ของเมียนมานั้นปีนี้ในโอกาสที่ครบรอบ สามสิบหก ปีของคณะศึกษาก็เลยเวียนกลับมาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราก็มีวัตถุประสงค์นะครับที่เป็นการพัฒนานะครับเป็นการพัฒนาทรัพยากร มนุษย์เพื่อรองรับการให้บริการด้านสุขภาพนะ อย่างต่อเนื่องของประเทศนะครับรวมทั้งในในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงรวมทั้งบุคลากรในภูมิภาคอื่นนะครับ ปีนี้เราจะมีผู้เข้าร่วมประชุมนอกเหนือจากในในประเทศ อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงแล้วเราก็ยังมีมาจากทางด้านอินโดนีเซีย นะครับมี วิทยากรมาจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับมีวิทยากร จากประเทศอังกฤษนะครับท่านท่านเซอร์ ริชาร์ดเปโตรซึ่ง ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนอกจากนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับท่านนายแพทย์สมศักดิ์นะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็จะปาฐกถาในหัวข้อเรื่องนโยบายทางด้าน ดี เอส เอช นะครับหรือว่าการบริการระบบสุขภาพระดับอำเภอซึ่งกำลัง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในประเทศไทยนั้นผู้เข้าร่วมประชุมก็จะประกอบไปด้วยนักวิชาการนักวิจัยนะครับนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาก็จะมีการนำเสนอ ผลงานการวิจัย ใน ห้องย่อยต่างๆแล้วเราก็ยังมีการนำเสนอ เรื่องของศูนย์ธรรมศักดิ์ของคณะศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มีการประชุมทางด้าน เอช ไอ เอ นะครับเพราะฉะนั้น ในตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลาย นอกเหนือไปจากวันที่หกที่เจ็ดซึ่งผู้ที่เข้าร่วมจัดนอกจากคณะสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ยังมีคณะสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ยังมีจากสปสชนะครับมีจากสสส มีจาก หน่วยงาน อีกหลายๆหน่วยที่เข้ามาร่วมนะครับทั้งในการบรรยายในห้องย่อยนะครับหรือว่าในการ ร่วมสนับสนุน ผลงานวิจัยมานำเสนอเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งรูปแบบเป็นเป็นการบรรยายมีการอภิปรายนะครับ คนที่มาร่วมก็ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย คนนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนเราก็จะจัด วันที่หกที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมพูแมนนะครับ แต่กิจกรรมจากนั้นนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการประชุมในวันที่ห้าก็คือประชุมเขาเรียกว่าคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ในประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับเราจะจัดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ที่ห้องประชุมสารสินในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะเป็นการประชุมสภาคณบดีสาธารณสุขศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็จะมีสถาบันที่อยู่ในเครือข่ายในประมาณยี่สิบสาม สถาบันที่จะมาร่วมประชุมที่นี่ ของมขเองก็เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นรองประธานเพราะฉะนั้น ก็ นับว่าเป็นโอกาสดีอย่างที่ที่เรียนไปแล้วว่าในโอกาสที่คณะศาสตร์ครบรอบสามสิบหกปีนะครับเราก็ขอเชิญชวนนักวิชาการนักอาจารย์และศิษย์เก่าของเราได้มาร่วมในกิจกรรมที่สำคัญครั้งนี้ เพื่อเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนความก้าวหน้าต่างๆแล้วก็เรามีงานคืนสู่เหย้าในวันที่แปดสำหรับศิษย์เก่าของคณะศาสตร์ของเราด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านแล้วก็มาร่วมลอยกระทงในวันที่หกซึ่ง ในภาคอีสานก็จะมีที่ Khon Kaen นี่แหละครับที่ ยิ่งใหญ่นะครับการลอยกระทงของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เรียนเชิญ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมในกิจกรรมที่สำคัญครั้งนี้ครับขอบคุณครับ